สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทยสุขหูสุขคนทุกหมองทุกบอนบรรยากาศวันนี้ก็ประมาณหกโมงกับอีกสองนาทีพี่น้อง กับบ่มีหยังกินพี่น้องมื้อนี้ค่ำมามื้อหน้ามื้อหลังง่วงหนักห่วงหน้าง่วงหลังหาได้อยู่หาได้กินพี่น้องจะได้หยังกิน สบายดีสวัสดี ยามมื้อแลง หาหยังบ่พ้อหาหยังบ่ทวงหาหยังบ่ทันพี่น้อง ได้ ได้ปลาสุมได้ปลาคัง ปลาคังในไห ไปได้ปลาแดกพี่น้อง ว่าง่ายๆก็คือปลาแดกนั่นแหละ ปลาแดกของหมักของของเด็กน้อย ล้างน้ำก่อน ผ้าเช็ดมือ ข้าวฮ้อนก็เอามานำเอามานำอ่านำคุณแม่ มื้อนี้ก็เลยบ่ได้หยังก็เลยว่าอัน เพราะว่ารถนางนั้น ถูกเบ็ด <laughs> เบ็ดเบ็ดปักตีนรถเบ็ดปักตีนรถ ก็เลยไปซ่อมรถพี่น้องจนว่าค่ำจนว่ามืด เบ็ดใหญ่ใหญ่เบ็ดนั่น เบ็ด ใหญ่เลยพี่น้องใหญ่แล้วจนว่าปักตีนรถได้ก็ได้ใหญ่ ใหญ่ส่ำใดวะ ห่วย ใหญ่ส่ำนี้เลยพี่น้องเขาบอกกว่านี้ใหญ่กว่านี้ กับผิดสังเกตอยู่มันแวบมาหลายมื้อหลายวันแล้วมันจะ มันเหี่ยวลงเหี่ยวลงมันคือบ่ใหญ่หั้นนะ ป๊าดว่าจะเอามาถั่วมาแก้มมันบ่เอาบ่ได้ลืมเลย กินแบบง่ายๆ วันนี้ไปร้องเพลงอยู่ไฮหน้าพี่น้อง ร้องไปร้องมาพยานงวดตื่นก็ได้เศร้า อืม ครับ โอ้เชียง ว่าจะมักทั่วมาแก้มโอ้ยขี้ข้านลุกได้อยู่ตู้เย็น มองเข้า กระเทียม เมื่อคืนนี่นอนบ่หลับ ไปกินนางเข้มตอนใหญ่ๆทำนี่ ซื้อมาแต่คนละ มันอืดพี่น้องโอ้ยนอนบ่หลับ ลุกไปลุกมาอยู่ จนห้าทุ่มจังหลับ มันหงุดตะปูปักหลุดเนาะคือปักได้วะ หลุดคือไปลงน้ำมาแล้วพี่น้อง ทำไมเอาบ่แม่นเบ็ด เบ็ดทำไมปักหลุดได้ เนื้ออ่อนเนื้อคักๆเนื้อ อันนี้น้ำ นางนางไม่กินน้ำเย็นนะ แต่ว่าเขามีหมูมานะกับกอกไว้อยู่ในตู้เย็นนะแต่ว่ามีหมูมากก็ได้ เคยเอาให้เพิ่นกิน อืม เอาตัวใหม่ เอาตัวนี้พี่น้อง มันก็คือปลาส้มเท่านั้นล่ะ คำเข้าตุ้ย อืม เนื้อมันดีดีนะ เนื้อก็คือเนื้อก็คือปลาส้มนั่นล่ะพี่น้อง มื้อเช้ากินอีก หม่องเขาพี่น้อง อันน่าจะได้ไปอยู่บ้านบ้านยา บ้านยาบ้านยา บ้านของแม่บ้านของพ่อบ้านยาบ่ เพิ่นลาบปลาแดกให้สู่กิน ลาบใส่ข้าวคั่วหัวหอม แซ่บแซ่บ อืม อืม ตกใจนึกว่าไง เนื้อคักๆ โอ้โอ้ อืม ไปได้พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ สบายดีสวัสดีค่ะนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกผู้ทุกคนพี่น้องพามากิน ปลาแดก